ครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับ ก็จะมา สตาร์ท จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน นะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมจัดไปครับ โคตรดังอ่ะทุกคน นี่นะครับ เสียง จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ นี่ครับผม ชื่อน้องปิ้นนะครับผม ก็เป็นคนที่